สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตกระทรวงพาณิชย์ขอรายงานภาวะการค้าระหว่างประเทศจังหวัดภูเก็ตประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าการค้าระหว่างประเทศของจังหวัดภูเก็ตที่ผ่านด่านศุลกากรภูเก็ตและด่านศุลกากรท่าอากาศยานภูเก็ตโดยมีมูลค่าการค้ารวมจำนวน สามพันเก้าสิบห้าจุดสามหก ล้านบาทเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่หก โดยมีมูลค่าการส่งออกจำนวน สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก ล้านบาทเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสี่จุดเก้าสี่ ซึ่งสินค้าที่สร้างมูลค่าการส่งออกสูงสุด ห้า อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง สินค้าเกษตร น้ำมันปาล์ม มูลค่าการส่งออกจำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท สอง ยางพาราและผลิตภัณฑ์มูลค่าการส่งออกจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านบาท สาม เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์มูลค่าการส่งออกจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสี่หก ล้านบาท สี่ อาหารมูลค่าการส่งออกจำนวน หกสิบห้าจุดห้าสอง ล้านบาท ห้า เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์มูลค่าการส่งออกจำนวน ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เก้า ล้านบาท ในมูลค่าสินค้าส่งออกของจังหวัดภูเก็ตส่วนหนึ่งเกิดจากผู้ส่งออกสินค้าใช้หนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าเพื่อขอสิทธิพิเศษทางภาษีกับประเทศปลายทางโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตได้ออกหนังสือรับรองให้กับผู้ประกอบการจำนวนหนึ่งราย สามสิบแปด คำขอมูลค่าการส่งออกจำนวน หกจุดสามเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐทางด้านมูลค่าการนำเข้าจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทลดลงคิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า โดยสินค้าที่มีมูลค่าการนำเข้าสูงสุด ห้า อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง เรือและอุปกรณ์มูลค่าการนำเข้าจำนวน สี่สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ล้านบาท สอง ของใช้ในบ้านสำนักงานมูลค่าการนำเข้าจำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดหกหก ล้านบาท สาม อาหารมูลค่าการนำเข้าจำนวน สิบสี่จุดแปดแปด ล้านบาท สี่ เสื้อผ้าและเครื่องประดับมูลค่าการนำเข้าจำนวน แปดจุดห้าเจ็ด ล้านบาท ห้า ผลิตภัณฑ์จากพลาสติกมูลค่าการนำเข้าจำนวน สี่จุดห้าสอง ล้านบาท สำหรับดุลการค้าจังหวัดภูเก็ตประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เปรียบดุลการค้าจำนวน สองพันแปดร้อยแปดจุดห้าหก ล้านบาท สำหรับข้อมูลภาวะการค้าระหว่างประเทศของจังหวัดภูเก็ตฉบับเต็มสามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ภูเก็ต ดอท เอ็ม โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต